สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการแถลงการล่าสุดของปูติน ที่เพิ่งแถลงการมาในวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานี่เองครับ การแถลงการนี้เนี่ยนะครับผมปูตินเนี่ยได้พูดหมดเปลือกเลยนะครับผมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่าทำไมรัสเซียเนี่ยต้องโจมตียูเครนในมุมมองของเขา และพูดกันตรงๆเนี่ยจากที่ฟังมาเนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนการระบายอะว่าแบบเฮ้ยตัวเองเนี่ยแค้นมานานแล้วนะครับผมชาวรัสเซียเนี่ยอดทนอดกลั้นมานานแล้วสุดท้ายเนี่ยที่ต้องสู้กับยูเครนเนี่ยเพราะมันทนไม่ไหวจริงๆนะครับเรื่องราวเป็นยังไงเนี่ยนะครับผมเรามาเริ่มฟังกันเลย ใจความหลักๆแรกๆของการแถลงการเนี่ยนะครับผมก็จะพูดว่าสิ่งทั้งหมดทุกอย่างที่เราทำลงไปรวมไปถึงปฏิบัติการพิเศษทางการทหารนั้นได้ถูกทำลงไปเพื่อหยุดสงครามต่างหากและนอกจากนั้นเองพื้นที่ที่พวกเราเข้าไปปฏิบัติการเนี่ยมันก็คือพื้นที่ของรัสเซียถ้าอิงกันตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นมันคือพื้นที่ของรัสเซียนอกจากนี้เองเนี่ยยังมีการพูดถึงเหตุการณ์จุดเริ่มต้นทั้งหมดด้วยว่าจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มขึ้นจากการปฏิวัติรัฐประหารในยูเครนเมื่อปี สองพันสิบสี่ ต่างหากชาวรัสเซียในตอนนั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลยได้แต่แสดงปฏิกิริยากับสิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนเท่านั้นและหลังจากนั้นพวกยูเครนก็ได้เริ่มที่จะกำจัดผู้คนด้วยเหตุผลเพียงเพราะพวกเขาเนี่ยเป็นแค่คนที่มีความเกี่ยวโยงกับรัสเซียเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรมด้านภาษาหรือว่าด้านขนบธรรมเนียมพวกเราอดทนอดกลั้นกันมาอย่างเป็นเวลานานและพวกเราเนี่ยก็พยายามที่จะเจรจาอย่างประนีประนอมแล้วแต่ทางยูเครนก็ได้ผิดข้อตกลงอยู่หลายครั้งหลายคราวและทำให้เราได้รู้ว่าการแก้ไขสถานการณ์ด้วยสันติวิธีนั้นมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนเหลือเกินว่ามันเป็นไปไม่ได้พวกของยูเครนต้องการเปลี่ยนสถานการณ์ความขัดแย้งนี้ให้กลายเป็นเรื่องที่ยากลำบากและมันก็ทำให้พวกเราไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องทำในสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่นั่นก็คือการบุกโจมตียูเครนนั่นเองครับพูดกันง่ายๆก็คือปูตินเนี่ยพูดถึงว่าตัวของเขาเนี่ยแค้นมาตลอดเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะครับผมแล้วก็บอกว่ายูเครนเนี่ยหลังจากการรัฐประหารเนี่ยก็ได้ทำการกดขี่กำจัดชาวรัสเซียซึ่งปูตินก็ทนไม่ไหวที่ชาวรัสเซียต้องเจ็บปวดแบบนั้นทำให้ปูตินเองเนี่ยนะครับผมสุดท้ายก็ไม่มีทางเลือกหลังจากที่ได้บอกว่าได้ลองเจรจาได้ลองอะไรหลากหลายวิธีแต่มันก็ไม่สำเร็จก็ได้เข้าโจมตีทางยูเครนนั่นแหละครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมนี่ก็คือในแง่มุมของปูตินถูกไหมความเป็นจริงในแบบของเขานะครับผมแต่ความเป็นจริงในแบบของคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับความเป็นจริงในแบบของปูตินแน่นอนแหละครับถามว่าสิ่งที่ปูตินพูดมามันมีมูลความจริงอยู่ในนั้นไหมเนี่ยอย่างเหตุการณ์รัฐประหารในยูเครนเมื่อปี สองพันสิบสี่ ก็เกิดขึ้นจริงแต่เหตุการณ์ที่เขารู้สึกกับมันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับคนอื่นๆไง แต่อย่างการกำจัดหรือว่าการกดขี่ทางวัฒนธรรมเนี่ยนะครับผมอันนี้ผมพูดเลยว่ามีเกิดขึ้นจริงๆนะครับผมเดี๋ยวไว้จะทำคลิปมาให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากแต่โอเคไอ้ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นในระดับหนึ่งแต่ปูตินอาจจะไม่ได้มองในระดับนั้นไงสมมติมันเกิดขึ้นสิบคนอื่นอาจจะมองร้อยอีกคนอาจจะมองพันนึกออกไหมความเป็นจริงในรูปแบบของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยหลายๆคนเราก็จะเห็นว่าโอ้โหปูตินมึงแบบปั้นน้ำเป็นตัวมากเลยนะครับหรือว่าหลายๆคนก็จะมองว่าโอ้ปูตินนี่แม่งแบบฮีโร่นี่คือคนที่จะช่วยชาวรัสเซียอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองคนละกันนะครับผมตัวผมเองเนี่ยไม่อยากจะไปบอกทุกคนว่าโอเคเฮ้ยไอ้นี่มึงแบบพูดถูกนะเว้ยเฮ้ยไอ้นี่มึงมั่วนะเว้ยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาวิเคราะห์กันเองมากกว่านะครับคือแน่นอนแหละหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่ะมันก็ไม่ได้คิดเหมือนกันทุกคนเราก็เลยไม่ได้อยากจะบอกก็แบบเออเราต้องคิดแบบไหนเนาะแล้วก็แต่ละคนเองก็มีข้อมูลมาให้แตกต่างกันนะครับแล้วก็ไอการพูดที่แบบว่าพูดอยู่ด้านเดียวพูดให้ตัวเองดูดีเนี่ยเนี่ยมันก็มีเกิดขึ้นอยู่ตลอดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างหลายๆคนฟังเรื่องของปูตินเรื่องนี้ผมก็มั่นใจเลยว่าก็คงจะแบบยิ้มแย่ๆแล้วก็บอกว่าอีหยังวะแบบนี้ก็ได้เหรอปูตินในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็คงจะมีคนที่ดูแล้วแบบโอ้โหท่านปูตินท่านสู้เพื่อคนรัสเซียเออมันก็คงมีมั่งแหละถูกไหมมันมันก็ไม่ได้แบบว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะแบบทุกคนเห็นตรงกันหมดก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะใช้วิจารณญาณของตัวเองแล้วก็ตัดสินเอาเองแล้วกันนะครับว่าอันไหนเนี่ยที่เราควรจะเลือกเชื่อหรือไม่เลือกเชื่ออันไหนที่มันดูเกินจริงอันไหนที่มันดูแบบเป็นการปั้นน้ำเป็นตัวอันไหนที่มันดูเป็นแบบ propaganda อย่างเงี้ยเราก็เลือกฟังกันเอาเองนะครับผมก็ถือได้ว่าคลิปนี้เองเนี่ยอยากจะวางตัวเป็นกลางนะครับก็เลยไม่ได้แบบว่ามาแบบบอกว่าเราต้องสนับสนุนฝั่งนั้นฝั่งนี้เลยนะครับแค่ให้ลองดูเฉยๆว่าเออปูตินเขาแถลงการมาในเนื้อความประมาณไหนและเขาต้องการจะสื่ออะไรยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ